การได้ดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็แบบว่ามีโอกาสได้ไปกับเพื่อนหลาย ๆ ที่
ช่วงเวลาที่อยู่กับเพื่อนๆ ได้ฟังเพลง ฟังคอนเสิร์ตที่คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
การที่ได้มา Open House กับเพื่อนๆค่ะ ช่วงเวลาที่มีตังค์ค่ะ เวลาที่กินหมูกระทะค่ะ
ช่วงที่ทุกคนกำลังค้นหาตัวเองหรือว่ากำลังอยู่กับเพื่อนในช่วงมปลายครับผมเพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่ได้สนุกไปกับเพื่อนๆนะครับ
ช่วงมหาลัยครับผมเพราะพวกเราเป็นศิลปินด้วยใช่ไหมครับผมก็ทั้งทำงานทั้งเรียนไปก็สนุกมากครับ
เราเข้ามาเรียนที่นี่ครับและได้เจอเพื่อนใหม่มากมายครับ
คือช่วงเวลาเรียนอีเวนต์นั่นเองค่ะ เพราะว่าสาขาเนี้ยเนี่ยทั้งสนุกแล้วก็ได้ทำงานจริงอีกด้วยค่ะ
ได้ทำตามความฝันของตัวเองครับ เพราะว่าการที่ได้ทำตามความฝันของตัวเองนั้น ผมรู้สึกว่าเราจะสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้ครับ
เรามีสิทธิ์ได้เลือกได้ทำในสิ่งที่เราต้องการและรักมันจริง ๆ ค่ะ เหมือนที่สมายเลือกในสาขานี้เองค่ะ เพราะว่าเราชอบในการแสดงรักในการแสดงสมายเลยเอาตัวเองเข้ามายืนอยู่ในจุดนี้ค่ะ
คงตอนที่ได้อยู่กับแฟนครับ
ช่วงที่มีแฟนเป็นหนุ่ม บี ยู ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มี ก็เลยยังไม่พิเศษ เดี๋ยวรอมีก่อนเดี๋ยวพิเศษแน่
ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันครับ
การที่ได้เรียนมกรุงเทพหรือว่าได้เรียนที่มหาลัยเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก เพราะว่าการที่เรามีเพื่อนอยู่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
ได้อยู่กับเพื่อนครับ ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน
ตอนอยู่กับเพื่อนครับ เพื่อนสนุกจัดเลยครับ
เวลาที่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักครับ
ช่วงเวลาที่ได้ออกกำลังกายครับมันรู้สึกสมองโล่งดีเวลาออกกำลังกายครับ
เวลาอยู่ชมรมที่โรงเรียนค่ะ เพราะว่าชอบทำกิจกรรมเกี่ยวกับชมรม
ชอบการเต้นชอบฟังเพลง เวลาได้ยินเสียงเพลงอะไรในชมรมอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงเวลาพิเศษของผมนะครับก็คือช่วงเวลาที่ผมได้มาซ้อมเต้นซ้อมร้องกับพี่ๆของผมเองนะครับเฮ้ยผมมีความสุขมากครับ
ช่วงเวลาที่ได้เล่นดนตรีกับเพื่อนครับ
การพักผ่อนได้อยู่กับตัวเองนะครับ
ก็จะเป็นเวลาก่อนนอนครับผมที่แบบว่าได้นอนเล่นโทรศัพท์
ช่วงนอนแล้วครับ สบายดีไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องคิดอะไร
พี่ยังผมไหมอ่ะ
ก็มา
ก็นอนเหมือนกันครับ
ช่วงเวลานี้เลยค่ะที่ทุกๆสาขากลุ่มกิจกรรมนะคะได้มารวมตัวกันทำงาน Open House ให้กับน้องๆ ได้มาเรียนรู้ศึกษาว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
นี่ใช้คำว่าช่วงนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเนี่ยตอนที่น้องๆเดินกันอยู่เต็มห้องเลยตอนนี้เป็นอะไรที่ทีมงานเราใจฟูมากๆเลยที่จะมีน้องๆที่มาดูและอาจจะมาเป็นเฟรชชี่กับเราในอนาคต
ก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการ Open House เหมือนกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกสนุกมากที่ได้เมาท์มอยกับน้องๆที่ผ่านเข้ามาค่ะ
ช่วงเวลาที่เราได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆในคณะนิเทศศาสตร์แล้วก็ระยะเวลาในการเตรียมงาน Open House ที่ผ่านมาจนมาถึงวันนี้เนาะที่เราได้เห็นงาน Open House บี ยู สองพันยี่สิบสาม ของเรา The Phenomenon of BUCA นะคะ เกิดเป็นช่วงเวลาพิเศษจริงๆนะคะที่นิเทศ บี ยู ของเรา